สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่ซึ่งในคลิปนี้ไม่ใช่รถจักรยานยนต์นะครับเป็นรถยนต์ยี่ห้อมิตซูบิชิรุ่น New Lancer ปี 2010 นะครับรถคันนี้เดิมๆนะครับเป็นรถที่ติดก๊าซ CNG มาจากทางศูนย์นะครับนะ รถคันนี้เนี่ยนะครับ ครูซื้อมานะครับในราคา 30,000 บาทมีทอนนะครับ นะฮะซึ่งวันที่ไปซื้อเนี่ยคือเจ้าของเขาก็แจ้งมาอยู่แล้วว่ารถคันนี้เกียร์มันเสียนะมันวิ่งได้แค่ 20 ซึ่งตรงนี้คือครูรับทราบละ จากนั้นเจ้าของก็แจ้งว่าเครื่องเนี่ยมันเดินไม่เรียบหรือภาษาช่างเขาเรียกว่าเดินไม่ครบสูบนะซึ่งครูก็ไม่ได้วิตกกังวลอะไรเพราะว่ารถราคาไม่ถึง 30,000 บาทประกอบกับครูเนี่ยเป็นช่างมาก่อนอยู่แล้วนะครับเรื่องแค่นี้ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเพราะว่าทางเจ้าของเขาก็แจ้งข้อมูลนั้นเป็นจริงมาให้เราทราบแล้วนะครับครูก็ตกลงซื้อขายกันจากนั้นครูก็กระดึบกระดึบกระดึบมานะครับจากตรงสาย2นะครับมาจนถึงโรงเรียนนะครับก็มาถึงโรงเรียนปุ๊บก็รถมาจอด แล้วเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยครูก็มาทำการถอดถังก๊าซ CNG ออกไปหรือหม้อต้มอะไรออกไปเองนะครับนะให้นักเรียนช่วยแบกถังกันนะครับแบกกันแอดเลยเพราะถังก็ร่วม100 โลนะครับ ทีนี้ตอนที่ครูไปซื้อเนี่ยนะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตขยับนะฮะไปดูนะครับ พวกถังก๊าซพวกหม้อต้มอะไรนี่คือครูถอดออกไปแล้วนะครับแต่ตัวหัวฉีดเนี่ยคือครูยังไม่ได้ถอดนะ เพราะว่าถ้าเกิดครูถอดสายหัวฉีดออกเนี่ยคือครูยังไม่ได้ซื้อตัวอุดมา วันที่ครูไปซื้อเนี่ยนะครับคือครูก็เปิดฝากระโปรงหน้ารถดูนะครับ ตัวเนี้ยมันจะเป็นเครื่อง twin coil นะครับ twin coil โดยคอยหนึ่งตัวเนี่ยมันจะคุมหัวเทียน2สูบ นะโดยคอยตัวแรกนะสายก๊าซมันบังอยู่นะครับสายหัวฉีดก๊าซบังอยู่ตัวเนี้ยนะฮะมันจะจ่ายไฟที่สูบ2กับสูบ3นะฮะส่วนคอยตัวหลังเนี่ยมันจะจ่ายไฟสูบ4กับสูบ1ซึ่งทางเจ้าของเขาบอกว่าผู้ขายดีกว่านะครับผู้ขายเขาบอกว่า เครื่องเนี่ยมันเดินไม่เรียบมันเดินไม่ครบสูบแล้วเขาเนี่ยสงสัยว่าคอยที่คุมสูบ4กับสูบ1มันเสียเขาก็เลยไปซื้อของเทียบมาเปลี่ยนแล้วมันก็ยังไม่หายนะครับซึ่งครูก็บอกแล้วว่าเรื่องพวกนี้คือครูไม่ได้ไปซีเรียสอะไรนะครับเพราะว่า 30,000นี่มันยังซื้อเวฟไม่ได้เลยนะครับครูก็จะเอามาแกะหลงอะไรใช้สอนช่วงล่างอะไรของครูก็ว่าไปนะฮะ เดี๋ยวครูนะครับจะมาทำการถอดหัวเทียนเพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาบอกว่าสงสัยหัวเทียนมันไม่ดีแต่เดี๋ยวเรามาดูว่าจริงๆแล้วรถคันนี้มันเกิดจากอะไรกันแน่ นะครับ ทีนี้ก่อนถอดสำหรับท่านที่ไม่ใช่ช่างโดยตรงเนี่ยคือครูแนะนำให้ท่านเอาปากกาเคมีเนี่ยมาทำการเขียนไว้ก่อนอันเนี้ยคือครูเขียนไว้แล้วนะแต่ไม่ชัดอันนี้คือ1ว่าอันนี้คือของสูบ1แล้วสายหัวเทียนสายคอยสูบ1เนี่ยมันจะโยงมาที่คอยที่เสียบอยู่ที่สูบที่4ส่วนคอยตัวสูบ2เนี่ยนะครับมันจะคุมอยู่กับสูบที่3เนี่ยแนะนำให้เขียนอย่างนี้นะครับ1 2คือตัวคอยนะ3โทษไม่ใช่ใช่2คือตัวคอย3คือปลั๊กหัวเทียนแล้ว4ก็คือตัวคอย โอเคนะส่วนเดี๋ยวของท่านใดจะเกะกะลกกว่านี้อันนี้แล้วแต่นะครับเดี๋ยวครูพาโจมาลำบากหน่อย <laughs> เดี๋ยวถ้าขามันเกะกะโจก็ โจจะอยู่ฝั่งไหนดีครับ
ก็ได้ครับ
เริ่มอย่างนี้ก่อนเลยนะครับนะ สวิตช์กุญแจ off ไว้นะครับ off สวิตช์กุญแจ จากนั้นให้เราปลดปลั๊กนะครับปลดปลั๊กที่เข้าคอยทั้งสองตัวคือจะปลดจากปลั๊กไหนก็ได้นะครับครูขอปลดปลั๊กที่คอยตัวสูบ4ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นรถเก่าแล้วใช้แก๊สพวกปลั๊กมันจะไม่ดีมันจะกรอบการนี้ต้องระวังนะครับปลด จากนั้นครูปลดปลั๊กเข้าคอยนะครับที่คุมสูบ2กับสูบ3นะครับปลดปลั๊ก พอเราปลดปลั๊กเสร็จเราก็ ปัดปลั๊กหลบไป จากนั้น ให้ถอดน็อตยึดคอยนะครับมันจะเป็นน็อตเบอร์10อันนี้คือครูคลายไปล่วงหน้าแล้วนะครับเนี่ยนะแล้วคลายออก นะจะยึดไว้2ตัวนะครับนะ ให้เราได้เห็นภาพและได้รู้ขั้นตอนนะครับเอาคลาย ระวังน็อตตัวผู้ล่วงลงไปนะครับเบอร์10จะเท่ากันนะครับ พอเราถอดของคอยนะครับตัวแรกออกเสร็จปุ๊บให้เราดึงคอยขึ้นเลยนะครับดึงคอยสูบ2ขึ้น ซึ่งคอยสูบ2เนี่ยจะมีสายหัวเทียนเนี่ยไปคุมกับสูบที่3อยู่คือดึงคู่กันขึ้นอย่างนี้ ดึงขึ้นมาก่อนนะครับอันนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมมาเห็นแล้วในทีแรกมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตแป๊บหนึ่ง โจหยุดวิดีโอไปก่อน นะครับ วันนั้นที่ดึงขึ้นมาคือมันขึ้นมาเป็นลักษณะอย่างนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเห็นชัดเจนนะ คุมสูบอยู่ที่สูบ2ส่วนสายนี้ไปที่สูบ3โอเคนะ1คู่ จากนั้นก็ไปถอดที่คอยที่คุมสูบ4กับสูบ1ถอดเหมือนกันเลยนะครับครูทำการคลาย นะส่วนของท่านใดที่ไม่ได้ใช้ก๊าซ CNG นะครับใช้น้ำมันล้วนหรือใช้แก๊ส LPG จะไม่มีท่อนี้มาเกะกะอย่างนี้นะครับจะไม่มีหัวฉีดแก๊สเกะกะ จากนั้นก็ดึงครับสายหัวเทียนที่คุมสูบ1ออกดึง เห็นไหมครูนั้นขันได้ไม่แน่นนะดึงออกนะครับแล้วก็ดึงคอยที่คุมสูบ4ออก ดึง พอเราดึงขึ้นมานะครับก็คือจะเป็นอย่างนี้นะครับคอยตัวเนี้ยคุมสูบ4ส่วนสายเนี่ยไปอยู่ที่สูบที่1เคลียร์นะ จากนั้น นะ ให้ใช้ลูกบล็อกเบอร์16นะครับอันนี้คือด้ามต่อยาวนะครับแล้วก็ใส่กับด้ามฟรีหรือกอกแกก ตัวนี้นะประมาณอย่างนี้นะครับทำการสวมลงไปที่หัวเทียนแต่ละสูบ เนี่ยสวมลงไปนะฮะแล้วเราก็ทำไมครับ
ใช่
คลาย นะทำอย่างนี้ทุกสูบเลยนะครับทุกสูบ เนี่ย ส่วนท่านใดบล็อกหัวเทียนท่านใหญ่เกินไปอาจจะฝืดนิดนึงนะครับคลาย สมมติเราคลายเรียบร้อยหมดทุกสูบพอหลวมนะครับเราไม่ต้องใช้ด้ามฟรีหรือกอกแก่ก็ได้ เราก็ใช้มือเราเนี่ยถ้าหมุนกับด้ามตัวนี้ทำไมฮะเอาออก สูบซีนะครับยังไม่ต้องสนใจหัวเทียนนะครับคลายให้มันหลุดเกลียวก่อน สูบ3สูบที่2ครูไม่พูดถึงยางเบ้าหัวเทียนอะไรมันหลวมมันรั่วนะอันนี้พูดถึงแค่ เราจะถอดเปลี่ยนหัวเทียนนะครับสูบที่1พอเราคลายหัวเทียนหมดเกลียวออกทุกสูบเสร็จเรียบร้อยนะครับหัวเทียนเนี่ยมันไม่ได้ติดมากับบล็อกนะครับนะให้เราใช้นะครับ ให้เราใช้ปลั๊กในนี้นะครับ อันไหนที่มันดีๆก็ได้นะครับเนี่ยอันเนี้ยไม่ได้เอาตัวคอยนะเอาตัวปลั๊กเสียบลงไปอย่างนี้ครับเสียบ เนี่ยแล้วดึงหัวเทียนขึ้นมาทีละสูบอันนี้สูบหนึ่งเดี๋ยวครูขออนุญาต วางไว้ตรงนี้ก่อนนะที่แผงจิ้งหรีดก่อน สูบสอง สูบสาม แสดงสูบสามครูยังคลายออกไม่หมดเกลียวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตคลายเพิ่ม นะครับสูบสาม แล้วก็หัวเทียนสูบที่สี่ ครูยังคลายออกไม่หมดอีกนะครับยังไม่หมดเกลียวนะครับขออภัย ได้หัวเทียนมาครบ4สูบแล้วนะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพาไปที่ร่มนะครับขอ stop วิดีโอไว้ ทีนี้มาดูต่อนะครับมาดูสภาพหัวเทียนก่อนนะครับ อันนี้คือหัวเทียนสูบหนึ่งนะครับที่แกนกลางหรือฉนวนเนี่ยจะขาวๆอยู่ ส่วนสูบสองเนี่ยจะเห็นว่า ฉนวนหุ้มแกนกลางเนี่ยจะค้ำๆหน่อยนึงแล้วก็จะเปียกๆแฉะๆส่วนสูบ3เนี่ยจะขาวนะครับขาวสะอาดเลยส่วนสูบ4เนี่ยจะใกล้เคียงกับสูบ2นะครับคือจะเป็นสีน้ำตาลหน่อยนึงออกไม่ไหม้เห็นไหมฮะ ก็คือสรุปว่า1กับ4เนี่ยค่อนข้างจะเผาไหม้ดี แต่2กับให้1กับ3นะ1กับ3เนี่ยจะค่อนข้างเผาไหม้ดีแต่2กับ4เนี่ย2เนี่ยจะเห็นว่ามันแฉะ ทีนี้ครูก็มาดูต่อนะครับที่ครูบอกไปว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันคือของเทียมที่เขาซื้อมาเปลี่ยนใหม่ เห็นคนขายบอกครูว่าตัวละ300-400 บาทนะครูไม่ได้บอกว่ายี่ห้ออะไรเขาไม่ดีนะครับ วันที่ครูชักออกมาท่านเห็นอะไรไหมครับเนี่ย สนิมเขียวๆเห็นไหมครับสนิมเขียวๆ ซึ่งมันอาจจะเป็นมาก่อนหน้านี้ก็ได้ใช่ป่ะครับเพราะว่าเขาเปลี่ยนมาใหม่แสดงว่าของเก่าเนี่ยไอตัวก้านคอยเนี่ยตัวเนี้ยอาจจะมีปัญหาใช่ไหมครับเขาก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเฉพาะคอยตัวสุดท้ายที่คุมอะไรครับ4กับ1หรือ1กับ4ส่วนสายเนี่ยมันถอดได้คือเขาใช้สายเก่าอยู่ ทีนี้ไปดูคอยครับที่คุม2กับ3ท่านจะสังเกตเห็นว่าไอ้คอยที่คุม2กับ3เนี่ย1คืออะไรครับเขาไม่มียางใช่ไหมครับนี่ไม่มียางมา ไอ้ไม่มียางมาเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับถ้าเราดูจากภายนอกเนี่ย นี่คือคอยแท้นะ เดนโซ คอยแท้นะครับเดนโซ สายนี่ก็ยังสายดูดีอยู่นะครับสายดูดีอยู่เลย ถ้าดูผิวเผินเนี่ยมันจะเหมือนว่าคอยตัวนี้ไม่ได้ผิดอะไรใช่ป่ะครับเป็นปกติแต่เพลินว่าวันนั้นเนี่ยพอครูเอาออกมาเสร็จเนี่ยคือครูก็มาสำรวจดูครับอ้าว ไอ้ยางกันฝุ่นตัวเนี้ยมันโดนน้ำมันซึมออกมานะครับมันบวม แต่ก็ไม่มีผลอะไรนะครับมันบวม เสร็จแล้วครูก็เลยมาลองดึงดูนะครับนี่ครับเจอปัญหาครับนี่ ก้านคอยเนี่ยนะครับมันหักมานานแล้วครับมันหักเห็นไหมฮะอันนี้ไม่ใช่ครูเพิ่งทำหักนะเนี่ยนะครับเนี่ย ข้างในเนี่ยถ้าท่านเห็นเนี่ยมันจะเป็นสนิม อันนี้ครูก็ไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมจะเห็นชัดไหมนะครับ เพราะฉะนั้นที่เครื่องยนต์มันเดินไม่ครบสูบก่อนหน้านี้อาจจะเป็นที่อะไรครับ คอยของสูบ4ถูกไหมก้านคอยอาจจะมีปัญหาก็ได้เพราะว่าในก้านคอยเนี่ยเป็นสนิมเขียวๆใช่ป่ะครับสนิมเขียว แต่ผู้ขายที่เขาขายให้ครูเนี่ยเขาก็คงมีความรู้ทางช่างอยู่เขาก็เลยแก้ไขปัญหาโดยการสั่งคอยออนไลน์มาเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนแล้วเนี่ยตัวใหม่ใช่ไหมแต่มันก็ยังเดินไม่ครบสูบอยู่ เพราะว่าปัญหาคือมันอยู่ที่คอยที่คุมสูบ2กับสูบ3เนี่ยมันทำไมครับ เนี่ยก้านคอยมันขาด เพราะนั้นพอลาก้านคอยมันขาดมันอยู่อย่างเงี้ยณวันนั้นที่เขาดึงขึ้นมาคือมันขึ้นมาอย่างนี้เลยใช่ป่ะครับ แต่เมื่อกี้เนี่ยตอนต้นคลิปที่ครูถ่ายให้ดูเนี่ยพอครูดึงขึ้นมาเนี่ยมันทำไมเลยครับ มันหลุด ถ้าอย่างเงี้ยเราจะรู้เลยว่าไอ้คอยตัวเนี้ยมันมีปัญหาใช่ป่ะครับแต่ณวันนั้นทีแรกเนี่ยมันขึ้นมาอย่างนี้เลยขึ้นมาอย่างนี้ ซึ่งดูผิวเผินเนี่ยก็คือคอยปกติ ใช่ไหมแต่พอเรามาแกะมาตรวจสอบถึงได้เจอปัญหาว่านี่ เนี่ยแหละคือทำให้ไฟเนี่ยมันเดินไม่เสถียรเนี่ยข้างในเนี่ย ผุเป็นสนิมหมดเลย นะฮะส่วนสายมันเนี่ยสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับก็คือดึงออกมาเนี่ยนะครับ เนี่ยดึงออกมาอย่างนี้ได้ ถ้ามันไม่เสียนะถ้ามันไม่เสียเราก็ใช้สายเดิมอย่างนี้ไป ทีนี้ทำอย่างไรล่ะครับในเมื่อตัวเนี้ยการคอยสูบ2มันเสีย ส่วนอันนี้มันก็คือของเทียม ก่อนหน้านี้นะครับครูก็ไปซื้อรถมาให้แฟนครูเนี่ยกับลูกสาวครูหัดขับคันหนึ่งเหมือนกันแล้วเป็นมิตซูบิชิรุ่น นิวแลนเซอร์ เหมือนกัน แล้วปีจดทะเบียนปีเดียวกันด้วยคือ 2010 แล้วติดก๊าซ CNG เหมือนกันนะซึ่งไอ้คันนั้นน่ะที่ครูซื้อให้แฟนครูกับลูกสาวครูหัดขับเนี่ยครูได้ทำการถอดไอ้ชุดคอยของเดิมอันนี้ออกมา ของเดิมมันคืออะไรครับ twin coil คอย2ตัว แล้วก็แปลงใส่เป็นชุด direct coil ไปซึ่งเดี๋ยวว่างแล้วครูจะทำให้ดูนะครับว่า สำหรับท่านที่ใช้รถมิตซูเนี่ยแล้วเดิมๆเนี่ยไอ้ twin coil เนี่ย มันเสียล่าไหลแต่ละตัวของแท้มันแพงเนี่ยเขาจะแปลงใส่เป็น direct coil ว่าถ้าเกิดท่านไปซื้อมาเนี่ยชุดหนึ่งก็เท่าไหร่1,800 2,000 หรือ 2,000 กว่าบาทเนี่ยแล้วจะเปลี่ยนอย่างไรจาก twin เป็น direct วันนั้นวันที่ครูไปเปลี่ยนเนี่ยคือครูก็ขออะไรตัวนี้กลับมาเพราะว่าอันนี้ก็คือคอยของแท้ทั้งคู่แล้วมันยังไม่ได้เสียอะไรนะก็คือขอเขากลับมา เพราะนั้นเดี๋ยวครูก็จะเอาตัวไอ้ตัวเนี้ย twin coil ของจากรถแฟนครูเนี่ยไปใส่แทนที่คันนี้แทน โอเคนะส่วนหัวเทียนเนี่ยคือครูไม่เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวครูแค่ขอทำความสะอาด นะ ทีนี้ในการเอาหัวเทียนไปใส่กลับก็ไม่มีอะไรนะครับคือเราทำความสะอาดตรงนี้เสร็จ เราก็เอาหัวเทียนไปหย่อน พอหย่อนเสร็จเราก็บล็อกทำไมครับขันให้แน่นทีนี้ท่านจะขันแน่นตามความรู้สึกหรือว่าเอาประแจปอนขันเลยนั่นก็คืออีกประเด็นหนึ่ง พอเราขันหัวเทียนครบทั้ง4หัวเสร็จเรียบร้อยปุ๊บครูก็จะเอาตัวคอยจากอีกคันหนึ่งทำไมครับที่มันดีมันสมบูรณ์ไป
ใส่กลับ
ใส่แทนเดี๋ยวตรงนี้ครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ครูได้เอาหัวเทียนไปทำความสะอาดแล้วนะครับส่วนท่านใดถ้าท่านจะเปลี่ยนใหม่เลยก็ดีนะครับชุดหนึ่งก็200กว่าบาทเองนะฮะ ครูก็ใส่หัวเทียนนี้เวลาใส่ ค่อยๆหย่อนลงไปนะครับถ้าหย่อนลงไปแรงเดี๋ยวมันไปกระแทก นะครับไปกระแทกแล้ว เขี้ยวกาวมันจะงอนะครับแล้วเดี๋ยวเครื่องมันจะจุดระเบิดไม่ได้2 3แล้วก็4นะครับ พอใส่ลงไปเสร็จปั๊บก็ทำการใส่นะฮะทำการขันครับ นะอย่างที่ครูบอกนะถ้าเราใช้บล็อกหัวเทียนไม่ตรงขนาดมันจะใส่ แล้วมันเอาออกไม่ได้นะครับอันนี้ท่านก็ไปหาเลือกซื้อบล็อกหัวเทียนเอาเนี่ยนะครับก็จะทำประมาณอย่างนี้ เนี่ยนะครับเราก็หมุนเข้าเกลียวให้แน่นอย่างนี้เสร็จจากนั้นก็ใช้ตัวกอกแกกเนี่ยนะครับหรือด้ามฟรีเนี่ย ทำไมฮะขัน
ให้แน่น
ให้แน่น ให้ทำอย่างเงี้ยจนครบทุกสูบนะครับซึ่งเดี๋ยวสูบ2สูบ3สูบ4เนี่ยเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้นะครับเพราะว่ามันขันได้หลักการเดียวกันนะครับ นะครับตอนนี้ครูก็ขันหัวเทียนนะครับมาจนถึงสูบที่
4
4เวลาท่านขันท่านต้องประมาณแรงด้วยนะครับถ้าท่านขันเต็มที่เลยเนี่ย หัวเทียนขาดนี่งานงอกนะครับ ครบ4สูบ เดี๋ยวครูขอเอาตัวบล็อกตัวนี้ขึ้นนะครับ พอเราขันจนครบ4สูบเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวงานต่อไปก็คือเอาคอยใช่ไหมครับมาทำการติดตั้งทีนี้ครูก็จะใช้คอยตัวใหม่ นะซึ่งเป็นคอยที่ครูบอกว่าถอดมาจากรถคันเก่าเป็นของเดนโซ่แท้ทั้งคู่นะครับ เราจะใส่สูบไหนก่อนก็ได้แล้วแต่เราสะดวกนะครับทีนี้เดี๋ยวในคลิปเนี้ยเดี๋ยวครูขอใส่ตัว2กับ3นะฮะระวังวาล์วตัวนี้ฮะท่อยางวาล์ว PCV ตัวนี้หักนะครับ ระวังด้วย กดลงไปตรงๆนะครับนะเล็งให้ตำแหน่งแล้วกดลงไปตรงๆนะครับ อันเนี้ยนะฮะ ปึ๊บอันนี้ก็กดลงไปนะครับ จากนั้นก็ทำการยึดน็อต นะหมุนเข้าเกลียวด้วยมือก่อนนะครับหมุนเข้าเกลียวด้วยมือ เดี๋ยวค่อยมาไล่ขันทีหลังนะครับ โอเคนะ2กับ3นะครับ จากนั้นก็ใส่คอย ที่คุมสูบอะไรครับ
หนึ่ง
4กับ1นะครับ4กับ1ระวังก้านคอยหักนะครับ ระวัง ท่อก๊าซจะเกะกะ จัดตำแหน่งที่จะมารองรับกับปลั๊กให้ดีนะครับให้ถูกตำแหน่งนะครับพอได้ตำแหน่งเสร็จแล้วก็กดคอยลงไปนะครับ กดลงไปเสร็จนะฮะก็มาใส่หัวเทียนสูบที่
หนึ่ง
1เดี๋ยวค่อยจัดระเบียบสายอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเสียเวลาท่านผู้ชมนะครับ กดลงไป โอเคนะครับคนกดจะรู้นะมันจะดังกรึบนะครับ ใส่น็อตยึด คอยสูบ4กับ1หมุนเข้าเกลียวด้วยมือ ขันนะครับ ขันน็อตยึดคอยนะครับ สูบ2กับ3ต้องมั่นใจนะครับว่าการคอยมันลงตำแหน่งนะครับงั้นเดี๋ยวคอยท่านจะเสียนะครับ2กับ3แล้วก็ไปขันอะไรครับ
สี่กับหนึ่ง
4กับ 1พอขันตรงนี้เรียบร้อยเสร็จก็ทำไมครับเสียบปลั๊ก เวลาเสียบปลั๊กคอยกลับระวังนะครับของใครที่รถเก่าๆมันเสี่ยงต่อการปลั๊กแตกนะครับท่านก็เล็งตำแหน่งให้ดีก่อนแล้วก็ทำไมครับดันเข้าไป ถ้าปลั๊กมันแตกหาปลั๊กเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็เห็นบางคนเขา cable tie มารัดเอาไว้นะครับครูก็เสียบ ของคอยสูบ2กับ3ก็ทำไมครับทำเหมือนกันนะครับ ทำเหมือนกันนะ ก็เอาสายทำไมครับ เสียบ นะฮะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับจบขั้นตอนในการถอดเปลี่ยนหัวเทียน แต่เผอิญว่าอย่างที่ครูแจ้งไปว่าในคลิปเนี้ย พอเราถอดมาแล้วเนี่ยปัญหามันไม่ได้อยู่ที่หัวเทียนปัญหาคือมันอยู่ที่คอยที่คุมสูบ2กับสูบ3ก้านคอยมันหัก นะครับเพราะนั้นท่านใดที่ใช้รถมิตซูบิชิรุ่น New Lancer หรือ มิตซูบิชิ Lancer C เดีย ที่เป็นเครื่อง 4G18 แล้วเดิมๆเนี่ยมันเป็น twin coil แบบเนี้ย ท่านก็เอาความรู้จากคลิปของครูเนี่ยไปทำไมครับไปถอดเปลี่ยนหัวเทียนได้ขอให้ท่านมีเครื่องมือใช่ไหมเครื่องมือก็มีแล้วมีบล็อกถอดหัวเทียน แล้วก็อะไรครับ เครื่องมือหรือประแจถอดน็อตยึดคอยเบอร์10 2ตัว นั้นในวันว่างๆเนี่ยถ้าท่านสงสัยหัวเทียนท่านไม่ดีหรือไม่ครบกำหนดอายุการใช้งานท่านก็ลองไปปฏิบัติดูนะขอแค่ระวังเวลาถอดนะครับในกรณีมันเก่าปลั๊กมันเสื่อมสภาพมันแตกอันนี้โทษกันไม่ได้นะครับนะก็จะมีประมาณนี้ นะก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ